สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งล่าสุดของไทย เปิดให้บริการแล้ว ในคลิปนี้จะพาไปลองขับรถบอกเลยว่าสวยมากๆ รู้ไหมว่านี่คือสะพานขึงเสาคู่แห่งแรกของไทย และกว้างที่สุดในประเทศไทย 8 เลนเลย นี่คือสะพานทศมราชัน เดี๋ยวจะพาไปลองขับจากฝั่งถนนสุขสวัสดิ์เข้าเมืองกันดูนะครับ ตามมาดูเลย เริ่มจากถนนสุขสวัสดิ์สังเกตป้ายทางขึ้นง่ายมากๆ มีป้ายบอกชัดเจน พอขับขึ้นมาแล้วก็จะเห็นสะพานพระราม 9 ขนาบข้าง สะพานเนี่ยกว้างมากๆ ลองมองดูโครงสร้างสะพานสวยมากเลย และรู้ไหมครับว่าทุกส่วนมีความหมายหมดเลย ยอดเสาสื่อถึงพระหัตถ์ของในหลวงรัชกาลที่ 10 สายเคเบิลสีเหลืองเนี่ยหมายถึงวันจันทร์เป็นวันพระราชสมภพ แล้วเห็นพญานาคสีทองไหมก็จะแทนปีมะโรง เป็นปีที่พระองค์ประสูติและรู้ไหมว่าสะพานเนี่ยทนแรงลมได้ถึง 270 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ แข็งแรงสุดๆ สะพานนี้จะช่วยแบ่งเบาการจราจรจากสะพานพระราม 9 ที่กำลังจะปิดซ่อมใหญ่ในอนาคต คาดว่ารองรับรถได้ถึงวันละ 150,000 คันเลยทีเดียว พอขับลงสะพานมาก็จะมีทางที่มาบรรจบกับถนนที่มาจากสะพานพระราม 9 บริเวณทางแยกระดับบางโคร่เพื่อเชื่อมกับทางพิเศษเฉลิมมหานคร มุ่งหน้าบางนาดินแดง และทางพิเศษศรีรัตน์มุ่งหน้าแจ้งวัฒนะถนนพระราม 9 ในจุดนี้ต้องชะลอความเร็วกันหน่อยนะครับ จะเห็นได้ว่าสะดวกและประหยัดเวลาได้เยอะมาก ใครที่ต้องเดินทางระหว่างฝั่งธนกับในเมืองเนี่ยลองมาใช้เส้นทางนี้ดูนะครับ และถ้าใครอยากดูคลิปเต็มๆ ตามไปดูได้ที่ช่อง WhereIsSara ได้เลยนะครับ และในครั้งหน้าWhereIsSara ไปเจอข้อมูลอะไรมาอีก ก็จะมาบอกทุกคนนะครับกดหัวใจกดติดตามไว้ได้เลย